สถานีขนส่งโดยสารทางไกลสายใต้สายต่างประเทศ รถไปทางใต้เนาะเซกองอัตตปือปากเซ ถือว่า เปิดแล้วเรียบร้อยได้นี่นะประเทศลาวเรา สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าของ สถานีขนส่ง โดยสารสายใต้ โดยสารสายใต้สายต่างประเทศ ถือว่ามาขึ้นรถอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะพากลับไปเบิ่งข้างในเนาะบรรยากาศในปัจจุบันนี้ อยู่ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 สิเป็นจั่งใด สถานีขนส่งโดยสารทางไกลสายใต้สายต่างประเทศ อันนี้แม่นลานจอดรถ รถส่วนตัวรถเก๋งกระบะยังมาจอดได้เนี่ย มื้อนี้อากาศครึ้มๆ เฮาออกมาจุดนี้ในช่วงบ่ายเนาะ มาในช่วงบ่าย เบิ่งบรรยากาศข้างในเนาะสิเป็นแนวใด ปีกายนี่เราก็เคยมาถ่ายอยู่แต่ว่าช่วงหนึ่งหั่น โควิดระบาดแล้วก็เลย เขาเจ้าปิดบริการสถานีขนส่งโดยสารนี่ อันนี้เป็นป้ายสีแดง ตรงชื่อสีขาวบักใหญ่เลย เข้าไปข้างในเป็นจั่งใดเนาะไปเบิ่ง นี่ผู้โดยสารก็จะมา สิเดินทาง อยู่นี่มีตู้ ATM พร้อมเนาะ มีของ การค้าอินโดไชน่า ลาวเวียดนะ มาตั้งให้บริการ มีจุดกวดวัดแทกอุณหภูมิ อุณหภูมิร่างกายปกติมันวะ ปกติเราก็เข้ามาได้เนาะ อันนี้แม่น จุดเขาเจ้าขายปี้ โดยสาร ອັນນີ້ສາຍໃຕ້ເນາະ ຈະລົງໄປໃຕ້ນີ້ແມ່ນວ່າຂຶ້ນລົດຢູ່ນີ້ ສາຍເໜືອມັນອີກສະถานีหนึ่ง เปิดเลยเด้อ ใครจะเดินทางมาได้เลย อันนี้สายต่างประเทศนะ เวียดนาม ดานังเนาะ Vientiane ดานังก็มี แต่ว่าบ่ได้เปิด ต่างประเทศยังไปบ่ได้เนาะ ติดโควิด อันนี้ว่าบอลขายปี้เนาะ ไปบ่ได้ วันนี้เราจะพามาเบิ่ง ບ່ອນລົດໂດຍສານຈອດເນາະ อยู่นี่มีร้านขายข้าวจี่ขนม เป็นของฝากของต้อนเนาะ อันนี้ບ່ອນຈอดรถเมล์ แถวนี้ก็เป็นร้านค้าไปเลยนี่ หาซื้อเครื่องซื้อของแถวนี้ได้เลย เป็นเสื้อผ้าก็มีพู้นร้านทางนั้น แล่นเลยเด้อ ใครจะเดินทางมาได้เลย ขายข้าวจี่เนาะ ขายหนัง ขายไข่แผ่นก็มีนี่ เห็ดบด โอ้ อันนี้ขายน้ำ เครื่องดื่มประเภทต่างๆ ขนม หรือว่าใครอยากกินอาหารก็สามารถมาได้คือกันนี่ มีร้านอาหารเปิดอยู่แถวนี้นี่ ร้านเฝอข้าวเปียก ข้าวผัด อิหยังอาหารตามสั่ง มีคือกัน ข้าวเปียกข้าวปุ้น มีเครื่องใน ร้านอาหารเวียดบ่นี่ คือมีตัวเวียดนำ Vientiane เซกองอัตตปือ คันน่ะ คันสีไข่ สบายดีเมืองลาว ลักกี้ คาร์ตูน ขนมหลายขนาดเลย แก่ขนมมาขายวะ แถวนี้เป็นร้านอาหารเบิดเลยแถวนี้ ตามแคมนะ ถือว่ามากินข้าวอยู่นี่ก็ได้ ยาวไปฮอดพู้นร้านอาหาร ข้าวขาหมู ตำหมากหุ่งข้าวซอยเมืองสิงห์ โอ้ข้าวซอยเนาะเป็นตาอยากเยอะข้าวซอยนี่ แถวนี้เพลงดังว่ะมาทางนี้เฮา มาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะพามาเบิ่งทางนี้ก่อน เขาเจ้ากำลังเอาเครื่องขึ้นรถส่วนหลายแก่เครื่องบ่ ผู้โดยสารบ่หลายมาแก่เครื่องแทนนะ เครื่องก็จะหลายๆนี่ พุ่นเนาะรถโดยสารรถเมล์หลายขนาดเลยนี่ แถวนี้เป็นรถไปลักซาว เชียงขวางก็มีวะโอ้เชียงขวางมันไปทางอันนั้น ลงไปทางปากซันเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะใส่เส้นทางทางปากซัน อยู่จุดนี้ท่านผู้ชมถ้าว่า ไผมา ฮอดเดึกฮอดดื่นสามารถมาพักอยู่นี่ได้ มันจะมีบ้านพักโรงแรมอยู่นี่พร้อมเนี่ย ก็สามารถมาพักเช่าอยู่ได้ ก่อนจะเดินทางไปจุดต่อไปถ้าว่าเราเดินทางมาฮอด ตอนเดึกๆเนาะบ่มีบ่อนพักบ่อนเช่าก็ อยู่นี่มาพักเช่าได้ อันนี้รถไปทางใต้เนาะเซกองอัตตปือปากเซ แม่นเบิดเลยซุมนี้เขียนป้ายติดไว้ คือว่า เปิดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวนี้นะประเทศลาวเรา การขนส่งภายในนี่ถือว่า กลับมาเป็นปกติแล้ว ด้านนี้จะมีรถ สองแถวรถตุกๆแล้วก็ รถแท็กซี่ สำหรับส่งผู้โดยสารไปยัง บ้านเฮือนเนาะจุดหมายปลายทางในบ้านในเฮือนแต่ว่าบ่มีรถมารับหยังก็ ใช้บริการได้ ค่าแท็กซี่เราเคยถามอยู่ใน คลิปก่อนๆหลายเดือนหลายๆเราเคยมาถ่ายอยู่จุดนี้เนาะ ค่าแท็กซี่เข้าไปแถวประตูไส้แถวตลาดเช้านี่ ประมาณ 100,000 เขาเจ้าบ่ได้เว้าตามมิเตอร์เนาะ เว้ากำหนดเป็นราคาเลย ประมาณ 100,000 แต่ถ้าว่าเราไปขี่รถเมล์เขียวบัดนี้ เพียงแต่ 5,000 กีบ ถ้าว่าขึ้นราคาก็สิบ่หลายดอกเพราะว่า เดี๋ยวนี้เขาปรับราคาใหม่บ่ฮู้ว่าขึ้นเท่าใด ขึ้นราคาก็สิบ่หลายดอกประมาณ 6-7 พันนี่แหละบ่เกิน 10,000 ไป แต่ว่าลื่นกันเป็น 10 เท่าเนาะกับขี่แท็กซี่ รถเมล์เขียวก็เย็นดีคือกันติดแอร์คือกัน ນີ້ເຮົາໃຫ້ເບິ່ງລົດໂດຍສານອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ດ້ານນີ້ ໂອ້ ສີສັນນີ້ສະດຸດຕາຂະໜາດເລີຍ. ຈອດຄ້າງຄືນ ກະລຸນາຕິດຕໍ່. ກາເຟສີສຸກ ຮ້ານກາເຟສີສຸກຄອຟຟີ. ດ້ານນີ້ກໍເປັນຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າ. ມີຮ້ານຂາຍຂະໜົມ ຂາຍເຄື່ອງດື່ມ. ແລ້ວເຮົາກັບມາຈຸດເກົ່າເນາະ ຈຸດອັນນ່າຂາຍປີ້. ຜູ້ໂດຍສານກໍບໍ່ຫຼາຍ. ແຕ່ວ່າໜ້າຈະຄຶກຄື້ນກວ່າສາຍເໜືອ ເພາະວ່າສາຍເໜືອນີ້ ເຂົາເຈົ້າສ່ວນຫຼາຍຈະມາຂີ່ລົດອັນນັ້ນ ລົດໄຟ ເພາະວ່າການເດີນທາງດ້ວຍລົດໄຟໄປທີ່ຫຼວງພະບາງບໍ່ ຈຸດໃກ້ໆເນາະ ມັນຈະໄວຫຼາຍ ໄວກວ່າຂີ່ລົດໂດຍສານ ຂີ່ລົດຕູ້ ລາຄາກໍລື່ນກັນໜ້ອຍດຽວ. ອັນນີ້ແມ່ນພາບບັນຍາກາດປັດຈຸບັນເລີຍ ຢູ່ທີ່ຄິວລົດສາຍໃຕ້ ນະຄອນຫຼວງ vientiane. ບັນຍາກາດຖືວ່າໃກ້ປົກກະຕິ ເປີດແລ້ວ ແຕ່ວ່າຄືວ່າແຫຼະ ຄົນເດີນທາງຍັງບໍ່ຫຼາຍ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ເອົາໄວ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.